สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้นะคะมีข่าวสาร Valor Pass มาอัปเดตนะคะ ว่าเดือนกุมภาเนี่ยจะเป็น Valor Pass อะไรนะคะทุกคนก็คือว่าตอนมันมีคลิปหนึ่งนะคะ ที่เราทำคลิปไปเป็น Valor Pass ที่เป็นลิงจากเซิร์ฟจีนจะมานะคะ แบบเอ้ยไม่ใช่เซิร์ฟจีน จากเป็นลิงเป็นแบบมีอเลเตอร์ มีอาดูอิน เป็น Valor Pass 37 ของเซิร์ฟจีน เซิร์ฟไต้หวันอะไรต่างๆนะคะ คือเซิร์ฟอื่นอะ Valor Pass เขาอะจะเป็น Valor Pass แค่ 1 เดือน แต่ของเราอะเป็น Valor Pass 2 เดือน แต่ Valor Pass ตัวที่เป็นลิงนั่นแหละนะคะทุกคน จะเป็นแบบมันเป็น Valor Pass ที่ 37 ของเซิร์ฟจีน แล้วเดือนกุมภาเนี่ยมันเป็นเดือนแบบ เดือนแห่งเทศกาลจะมีตรุษจีน จะมีวาเลนไทน์เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ตัว Valor Pass ตัวลิงเนี่ยจะเข้ามาไหม หรือว่าจะเข้ามาหลังตัว Valor Pass ที่เราจะเอามาให้ดูนี้นะคะ ทุกคนคลิปนี้ช่วยกันกดแชร์กดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 20 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามไว้เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารทุกฝีก้าว <laughs> แต่ตามมาอัปเดต RoV ให้นะคะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณรูปภาพข้อมูลจาก Knock LV New แล้วก็ Dinosaur นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ให้กดติดตามนะคะ คลิปนี้ก็พร้อมแล้วก็ไปรับฟังแล้วก็รับชมคลิปกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ Valor Pass 38 ของเซิร์ฟจีนกันก่อนนะคะ บอกไว้เลยนะคะว่าท้ายคลิปนี้มี skin ใหม่ล้อเลียวกับตัวแวนเฮลซิงนะคะ Valor Pass เซิร์ฟจีนนะคะ จะเป็น Valor Pass ที่ 38 จะเป็นชื่อ Valor Pass วาเลนไทน์เลยนะคะ คือวาเลนไทน์มันก็ต้องแบบมีแบบเป็นเดือนแห่งความรัก เลเวลที่ 1 นะคะ จะเป็นตัวตีมี่ เลเวลที่ 20 จะเป็นตัวริโป้ เลเวลที่ 60 นะคะ จะเป็นตัวเตี๋ยวเซียน ซึ่งริโป้กับเตี๋ยวเซียนเนี่ยคือเขาคู่กันอยู่ละ แบบมันมี skin วาเลนไทน์เซตเก่าอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอารูปขึ้นให้ดู ซึ่งรูปภาพ skin ใหม่ของตัว Valor Pass เนี่ยคือยังไม่มานะคะสำหรับใครที่อยากรู้หรือว่าอยากดู skin Valor Pass ก่อนใครก็กดติดตาม channel เราไว้นะคะ เราจะมาอัปเดตแล้วก็ลงให้ไม่เกินสิ้นเดือนนี้แน่นอน เพราะว่ายังไงมันก็ต้องมาอยู่แล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปไว้ให้ดูนะคะ คร่าวๆ ซึ่งข้อมูลก็มีมาเพียงเท่านี้จริงๆ จากการคาดคะเนแล้วก็คาดเดาของเรานะคะ คิดว่าเดือนกุมภาเนี่ย Valor Pass วาเลนไทน์มาแน่นอน ซึ่ง Valor Pass 37 เวอร์ชันของเซิร์ฟจีนเนี่ย คือมาไม่มาไม่รู้ คือแบบ มันก้ำกึ่งมาก มันคิดว่าน่าจะหลายคอมเมนต์ก็บอกว่า skin ลิงเนี่ยก็คือขายแน่นอน เพราะว่าแบบมันสวยอะไรเงี้ย ก็ต้องรอดูกันนะคะ เราคิดว่าวาเลนไทน์ Valor Pass ที่ 38 ของเซิร์ฟจีนมาวาเลนไทน์มาอ่ะ เพราะว่ามันเป็นเดือนกุมภาไง แล้วก็จะมีเทศกาลตรุษจีนนะคะ ปีนี้จะเป็นวันที่ 1 กุมภาเทศกาลตรุษจีน ซึ่งตรุษจีนนี้ก็คือมี skin ใหม่เข้ามาแน่นอน จะเป็น skin ตัวแวนนะคะ เดี๋ยวขึ้นรูปไปให้ดู อันนี้รูป skin คือมาละ คิดว่าไม่รู้ว่าจะแจกไหมหรือว่ามันเทศกาลอะไม่รู้ว่า RoV อะจะแจกไหมหรือว่ายังไงไม่แน่ใจก็ต้องรอดูกันนะคะ ส่วนตัวคิดว่ามันก้ำกึ่งอะ skin มันก็สวยแล้วคิดว่าแจกแน่นอนเลย มันเทศกาลอะนะ แบบตรุษจีนอะไรอย่างนี้ <laughs> ต่อไปนะคะจะเป็น skin ใหม่ลอเรียลซึ่งปีนี้มาแน่นอนใคร main ลอเรียลนะคะ เป็นแบบแม่ก็คือแม่ ซึ่งรูปภาพ skin ยังไม่ออกมา ถ้ามีรูป skin หรือว่าเอฟเฟกต์โมเดล skin อะไรหลุดมาเราจะมา อัปเดตให้ ตามนี้เลยนะคะ คลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ ไว้ก็อัปเดตข่าวสาร RoV ให้เรื่อยๆกันนะคะ คลิปนี้ก็หากใครชอบนะคะ แล้วก็ช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วก็กดเปิดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อไม่พลาดข่าวสารกิจกรรม RoV เทคนิคการเล่น RoV ต่างๆ แล้วก็ขอบคุณเครดิตจากน้อง AOV New แล้วก็ไดโนเสาร์อีกรอบด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอลากันเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ